อุดรธานี หนุ่มคนนี้ แค้นอดีตพ่อตา นี่อยู่ที่นายูงใช่ไหม ใช้รถคีบอ้อย บุกเข้าไปพังบ้าน คือมันยังไง บอกว่าถูกกีดกันความรักไม่ให้เจอลูก ฮะ ฮะ อันนี้อะไร
เอารถคีบอ้อยอ่ะบุกเข้าไปพังบ้านพ่อตาค่ะ
พังบ้านเลย อืม
บ้านพ่อตาอยู่ที่อำเภอนายูงอุดรธานีนะคะ
อืม
ตำรวจกับผู้ใหญ่บ้านไปตรวจสอบที่เกิดเหตุ ตัวนายธีรพงษ์หรือนายจ่อยคนขับรถคีบอ้อยแล้วก็ไปพังบ้านพ่อตาก็นั่งร้องไห้โวยวายอยู่บนรถคีบอ้อยนั่นแหละค่ะ
เออ
ลักษณะก็คือเขาคุ้มคลั่งขับรถคีบอ้อยพุ่งเข้าไปชนบ้าน ชนรถกระบะแล้วก็ชนรถมอเตอร์ไซค์แล้วก็เอาที่ขาที่เอาไว้คีบอ้อยอะค่ะกระหน่ำทุบทุบทุบเข้าไปที่ตัวบ้าน
อืม
จนกระทั่งหน้าบ้านเนี่ยพังเสียหายไปเลยทั้งแถบค่ะ
ครับ
พ่อตากับแม่ยายซึ่งจริงๆจะเรียกว่าเป็นอดีตก็ได้เนี่ยนะคะ พ่อตาคือนายหนูเวียงอายุห้าสิบแปดแม่ยายคือนางอุดมอายุห้าสิบเอ็ดเนี่ยคือต้องหอบลูกพากันวิ่งหนีตายออกไปทางหลังบ้านคือพ่อตากับแม่ยายเขามีลูกชายอีกคนหนึ่งด้วยชื่อนายทศพรแล้วเขาก็มีลูกอายุเจ็ดเดือนนะคะ
อยู่ได้ยังไงล่ะฮะ
เออหอบหนีตายวิ่งไปอยู่หลังบ้านจนกระทั่งรถคีบอ้อยสายไฮดรอลิกมันขาดอะค่ะคือรถพังไปต่อไม่ได้มันถึงได้หยุดเหตุการณ์กันอยู่ตรงนั้นแล้วในจ่อยคนก่อเหตุก็นั่งร้องไห้โวยวาย
อืม นายจ่อยคนก่อเหตุ
อ่านายธีรพงษ์หรือนายจ่อยเขาคือเขาตัดพ้อค่ะตัดพ้อคือ
ที่มาที่ไปคืออะไร
ว่าเขาโดนกีดกันอ่าช่วยสร้างเนื้อสร้างตัวมาแต่ไม่ใยดีถูกกีดกันความรักถูกกีดกันไม่ให้เจอลูกแค้นมากแม้กระทั่งเข้าไปเก็บของอ่ะยังไม่ให้เข้าไปเลยน้อยใจลูกชายเจ็ดขวบก็ไม่เคยให้เจอแต่ยอมรับอย่างหนึ่งเสพยาบ้า
นั่น ไอ้ทุกอย่างมาจบข้อนี้
เสพยาบ้าแต่ผมไม่เคยทำร้ายใครนะ
แล้วนี่ทำอะไร
ผมลงแรงช่วยเขาก่อร่างสร้างตัวจนเขามีกันทุกวันนี้เขาไม่สงสารไม่ฟังเหตุผลผมเลย
ทุบบ้านทุบอะไร
มันไปทุบบ้านผมก่อนสินะครับทั้งๆที่สิ่งของผมในนั้นน่ะ บ่ให้โอกาสผมขนออกมาเลยแหมครับทั้งๆที่ว่าที่เป็นที่เจ้าตอนสร้างอยากให้ผมไปสร้างใส่แล้วบัดนี้สร้างให้แล้วสร้างแล้วใหม่ๆผมทันได้มีโอกาสที่ไปอยู่ไป
เออ ที่ทำเนี่ยนี่รู้ตัวรู้ตัวไหมว่าเราทำเออ
รู้ครับผมอยากให้ความรู้สึกว่า เฮ็ดของผมน่ะทั้งๆที่ผมบ่รู้เรื่องน่ะแล้วผมเฮ็ดคืนเพื่อโดยที่เพิ่นบ่รู้เรื่องน่ะมันเป็นจั่งใดความรู้สึกนะครับก็คือเฮ็ดงานผมเล่นตลอดแหล้วครับ
อืม จักเม็ด
ว่าเฮ็ดงาน
จักเม็ด
มื้อละเม็ดมื้อละสองเม็ดจั่งซี้ล่ะครับมันบ่ได้เกี่ยวกันกับฤทธิ์อันยาเสพติดเลยครับ
ได้กินเหล้านำ
คือเขาว่ามีภรรยาชื่อนางสาวก้อยอายุ สามสิบสองเสร็จแล้วก็มีลูกชายด้วยกันอายุ
อืม
เจ็ด ขวบ
แล้ว
ทีเนี้ยเขาก็บอกว่าเขาแค้นนั่นแหละค่ะที่เขาช่วยก่อร่างสร้างตัวแล้วพ่อตาแม่ยายไม่ให้เจอเมียไม่ให้เจอลูก ทีนี้ในมุมของพ่อตาแม่ยายเล่าอีกเรื่องนึงเลยอะค่ะ
บอก ทำร้ายลูกสาว
ใช่คือเขาไปเริ่มเสพยาบ้าในจ่อยอะไปเริ่มเสพยาบ้าแล้วก็ทำร้ายร่างกายลูกสาวก็คือแม่ก็คือภรรยาเขานั่นแหละแม่ของลูกเขาอะค่ะตั้งแต่สองปีที่แล้วจนกระทั่งลูกสาวต้องหอบลูกกลับมาอยู่ที่บ้านปรากฏในจ่อยก็ยังตามมาราวีอีกลูกสาวยืนยันยังไงก็ไม่เอาแล้วขอเลิกก็เลยหอบลูกหนีไปทำงานอยู่กทมตั้งแต่ต้นปี
อืม อืม แล้ว
จ่อยก็ออกจากบ้านไปแล้วจ่อยก็ไปมีแฟนใหม่
แล้ว
ทีนี้จู่ๆมาก่อเหตุแบบนี้ค่ะ
อืม
จริงๆรถคีบอ้อยคันที่จ่อยเอามาพังบ้านเนี่ย เขาบอกว่าพ่อตาก็เป็นคนให้เอาไว้นะคะให้เอาไปทำงานรับจ้างไปคีบอ้อยคีบไม้ปรากฏเอาไอ้รถคีบอ้อยนั่นแหละมาพังบ้าน
อืม
มีเสียง
บ่เคยยอมรับฟังอีหยังจักอย่างเลยบ่มีเหตุผล
เสพยาบ้าบ่
เสพ
กินเหล้าบ่
กินลูกสาวเนี่ยคืออยู่บ่ได้รับบ่ได้คือว่ามันนั่นน่ะมันก็ขอแยกทางมันไปเขาก็ไปของมันผู้เดียวเลยมันกับลูกโวยวายละกันฆ่าตีกัน
ตอนนี้ลูกสาวไปไส อ๋อ
ทะเลาะวิวาทคือตีบ่ยอมนั่นเลยตีนั่นมันก็หาเรื่องหาเล่าวด้วยกันตลอด
ลูกสาวก็เลย เพราะอิหยัง
หนึ่งเครียดแค้นก็จะมันจิตเครียดหยังของหยังของมันเพราะว่ามันปองร้ายอยู่ตลอดว่าจะจะเอาชีวิต คันมันออกมาเมื่อไหร่มันเนี่ยแหละมันเจียงเอาชีวิตอ่ะมันไม่ยอมเลือกล่าเลยเอาตายเบิดครอบครัวเลย
นี่ค่ะพ่อตาก็บอกมันขู่อาฆาตมันจะฆ่าทั้งบ้านด้วยค่ะ
ยาบ้า ไม่ต้องมีเหตุอื่นไร ยาบ้า อ่ะท่านผู้ชม